กลุ่มผู้สนับสนุนยุน ซอก-ยอลและนักการเมืองพรรครัฐบาลพยายามขัดขวางรถตำรวจที่มุ่งหน้าเข้าจับกุมประธานาธิบดีในบ้านพัก ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องตั้งเครื่องกีดขวางเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ประท้วง นี่เป็นภาพของขบวนรถตำรวจที่ควบคุมตัวยุนออกมาจากบ้านพักในกรุงโซลเวลาประมาณ สิบโมงสามสิบสามนาทีตามเวลาท้องถิ่น เพื่อนำตัวเข้าสู่การสอบสวนของสำนักงานสอบสวนการทุจริตสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงหรือ ซี ไอ โอ นะครับ หลังจากทางการเกาหลีใต้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สามพัน นายทำภารกิจจับกุมตัวยุนตั้งแต่เวลาตีสี่ยี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
오 늘 이 들이
ปฏิบัติการจับกุมในครั้งนี้ถือเป็นความพยายามจับกุมครั้งที่สองหลังจากศาลออกหมายจับในข้อหาก่อกบฏเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
경 호 보안 구역 을 소방 장비를 동 원해서
หลังจากผู้นำเกาหลีใต้ถูกคุมตัวออกจากบ้านพักสำนักงานประธานาธิบดีได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ล่วงหน้าครับ ยุนแสดงความพร้อมในการเข้าสู่กระบวนการสอบสวนในครั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าจนนำไปสู่เหตุนองเลือดขึ้นได้นะครับ แม้ว่าการสอบสวนของสำนักงาน ซี ไอ โอ จะผิดกฎหมายและทำให้หลักนิติธรรมของประเทศล่มสลายอย่างสมบูรณ์ก็ตาม
저는 오늘 이들이 경호 보안 구역을 소방 장비를 동원해서 침입해 들어오는 것을 보고 불미스러운 유혈 사태를 막기 위해서 일단 불법 수사이긴 하지만 공수처 출석에 응하기로 했습니다. 그러나 제가 이 공수처의 수사를 인정하는 것은 아닙니다.
และศูนย์กักกันโซลในเมืองอุยวังห่างจากกรุงโซลประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร อาจจะถูกใช้เป็นสถานที่ในการคุมตัวประธานาธิบดีเกาหลีใต้ครับ ส่วนกลุ่มผู้สนับสนุนยุนก็รวมตัวกันหน้าสำนักงาน ซี ไอ โอ เพื่อประท้วงต่อต้านการบุกจับกุมตัวประธานาธิบดีในช่วงเช้าตรู่วันนี้
지치지 않으셨으면 합니다. 우리는 끝까지 대통령님과 함께 할 것이고 대한민국 법치를 지키기 위해서 끝까지 최선을 다할 테니까 지치지 마시기 바랍니다.
คุณผู้ชมครับความพยายามจับกุมในครั้งนี้ใช้เวลานานกว่า หก สัปดาห์อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกวันที่ สาม ธันวาคมเมื่อยุน ซอก-ยอลประกาศกฎอัยการศึกใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงเท่านั้นครับหลังจากนั้นก็เกิดมรสุมทางการเมืองตามมาหลายลูกนะครับยุนถูกระงับการทำงานชั่วคราวหลังจากสมาชิกสภานิติบัญญัติได้ลงมติถอดถอนเป็นครั้งที่สองและสำนักงาน ซี ไอ โอ ก็กระโจนเข้ามาทำการสอบสวนยุนโดยตรงเลยครับยุนพยายามหลีกเลี่ยงการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ถึงสามครั้งด้วยกันจนนำไปสู่การออกหมายจับของศาลแขวงในกรุงโซลในท้ายที่สุดนะครับวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่พยายามบุกเข้าไปจับกุมตัวยุนที่บ้านพักครับแต่ก็ต้องประสบกับความล้มเหลวเนื่องจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานอารักขาประธานาธิบดีเข้ามาขัดขวางเอาไว้ได้นะครับอีกสี่วันถัดมาศาลแขวงในกรุงโซลก็ออกหมายจับเป็นฉบับที่สองครับหลังจากหมายจับฉบับแรกหมดอายุไปนะครับนับตั้งแต่เจ้าหน้าที่จับกุมผู้นำเกาหลีใต้สำเร็จเมื่อเวลา สิบโมงเช้าในวันนี้ นาฬิกาของกระบวนการในการสอบสวนข้อหาก่อกบฏก็เริ่มเดินทันทีครับคุณผู้ชมนี่เป็นแผนภาพที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่าจะเกิดอะไรในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงนับจากนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตศาลขยายเวลาเพิ่มเติมถ้าในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงยังไม่สามารถสอบสวนอะไรได้สำเร็จครับมีทางเลือกสองทางถ้าศาลไม่อนุญาตให้ขยายเวลาเพิ่มยุนก็จะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระแต่ถ้าศาลอนุญาตยุนก็จะถูกคุมตัวอีกภายในเวลา ยี่สิบ วันนะครับหน้าที่ในการสอบสวนเรื่องของการก่อกบฏเป็นหน้าที่ของ ซี ไอ โอ ในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีหน้าที่ในการตัดสินชี้ขาดอนาคตทางการเมืองของยุนด้วยการไต่สวนจะจัดขึ้น ห้า ครั้งนะครับครั้งแรกผ่านไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมยุนไม่ได้ปรากฏตัวต่อศาลรัฐธรรมนูญครับทำให้ศาลต้องยุติการพิจารณาภายในเวลาเพียง สี่ นาทีเท่านั้นนะครับส่วนครั้งที่ สอง สาม และ สี่ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม มกราคมและครั้งสุดท้ายก็คือวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี่เป็นปฏิทินทางการเมืองที่เราต้องจับตามองกันให้ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมเส้นทางการเมืองของยุน ดำเนินมายาวนานครับเกิดมาจากการเป็นนักกฎหมายที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมนำมาสู่การก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ในท้ายที่สุดนะครับวันนี้คุณสุพิศราพงษ์พ้นภัยรวบรวมเส้นทางทางการเมืองของยุนนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันครับ
경 제 안보 상황을 저는 오늘 이들이 경호 보안 구역
ยุนซอกยอลจากอัยการสูงสุดสู่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนแรกที่ถูกจับกุมขณะดำรงตำแหน่ง
소 방 장비를 동원해서 침입 해 들 어오는 것을
กลายเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองเกาหลีใต้ที่ต้องจารึกไว้
불미스 러운 유혈 사태 를 막기 위 해서.
일단
ยุน ซอก-ยอลวัย หกสิบสี่ ปีเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางและเติบโตในกรุงโซล เขาเป็นเด็กแถวหน้าของโรงเรียนและสามารถเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลสาขานิติศาสตร์ แต่ความชื่นชอบในงานสังสรรค์ทำให้เขาสอบเนติบัณฑิตไม่ผ่านถึง แปด ครั้ง ก่อนที่จะสอบผ่านในความพยายามครั้งที่
붕괴 안도 상황 을
เก้า
스물네 시간
ยุนก้าวเข้าสู่วงการการเมืองในฐานะอัยการ สร้างชื่อเสียงจากการเป็นหัวหน้าคณะสอบสวนคดีพรรคกึนฮเย อดีตประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีใต้ในข้อหาทุจริตในปี สองพันสิบหก ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม พรรคสั่งพักงานและไล่ยุนออกจากทีมสืบสวนคดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหน่วยข่าวกรองแห่งชาติเหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นการลงโทษยุนที่ท้าทายอำนาจของเธอ
검찰에서의 제 역할은 지 금 이제 까지입니다.
ในปี สองพันสิบเก้า ยุนได้รับการแต่งตั้งเป็นอัยการสูงสุดของเกาหลีใต้ และได้รับการยอมรับในวงกว้างว่าเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ยุนเป็นผู้นำการสอบสวนคดีทุจริตที่เกี่ยวข้องกับพันธมิตรคนสำคัญของประธานาธิบดีมุนแจอิน ทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ไม่พอใจกับนโยบายเสรีของมุน และปูทางสู่การลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบสอง ยุนจากพรรค People Power ได้รับชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างหวุดหวิดโดยการเฉือนเอาชนะอีแจมยองจากพรรคเดโมแครติกเพียง สองแสน คะแนน หรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปด เท่านั้น ตลอดระยะเวลาที่ยุนนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เขาต้องเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวหลายอย่าง เมื่อเขาย้ายสำนักงานออกจากทำเนียบประธานาธิบดีหรือ Blue House ไปยังสถานที่ใหม่ ท่ามกลางข้อสงสัยว่าการย้ายดังกล่าวเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยหรือไม่ แต่ยุนก็ปฏิเสธว่าเขาหรือภรรยาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ยุนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อเขาปฏิเสธที่จะปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูง หลังจากเหตุโศกนาฏกรรมในงานฮาโลวีนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน โดยหนึ่งในผู้ที่เขาปกป้องคืออีซังมิน รัฐมนตรีความปลอดภัย ซึ่งเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเดียวกันกับยุน ขณะที่กรณีอื้อฉาวของคิมกอนฮีอย่างประเด็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งในการรับกระเป๋าหรูมูลค่า สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐเป็นของขวัญก็สร้างความลำบากใจให้กับรัฐบาลไม่น้อย ในขณะที่พรรคฝ่ายค้านผนึกกำลังอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นในระยะหลัง ก่อนที่เขาจะประกาศกฎอัยการศึกจนกลายเป็นรอยด่างทางการเมือง และนำพาเกาหลีใต้ให้ตกอยู่ในวังวนความโกลาหลทางการเมือง สุพิศราพงษ์พ้นภัย Thai PBS รายงาน
คำถามสำคัญก็คืออนาคตทางการเมืองของผู้นำเกาหลีใต้จะเป็นอย่างไรต่อไปประธานศูนย์เกาหลีศึกษาสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
ผมเชื่อว่าหน่วยงาน ซี ไอ โอ เนี่ยเข้าไปสอบเนี่ยก็คงได้สอบ แต่
อืม
ผมคิดว่าคงจะสอบหลายครั้ง
ค่ะ
แล้วข้อมูลที่ได้คงจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ และการสอบสวนก็คงจะยุน ซอก-ยอลคงจะไม่ให้คงจะไม่ให้ ซี ไอ โอ ปิดกล่องได้เร็ว ไปกว่าศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ฉะนั้นยุน ซอก-ยอลต้องการให้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วต้องการให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฟันธงว่า ไม่ถอดถอน
อืม
ถ้าไม่ถอดถอนแสดงว่ายุน ซอก-ยอลไม่มีความผิดข้อหากบฏ นะครับ เขาจะไม่ให้
อืม
ซี ไอ โอ ซี ไอ โอ ฟันธงไปก่อนแล้วส่งศาลก่อน เพราะว่าถ้า ซี ไอ โอ ฟันธงได้ก่อน ส่งศาลก่อนเนี่ยเท่ากับเป็นการ เป็นการเอ่อเป็นการชิงความได้เปรียบ แล้วจะเป็นการเอ่อทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำงานลำบาก นะครับ เพราะว่าถ้าปรากฏว่าพระบีมีความผิดแล้วเนี่ย มันจำเป็นต้องลงจากตำแหน่งเลย